สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาเบิ่งกระเทียมป่าเนาะจ้ะ กำลังขึ้นเต็มเลย นี่จ้ะ เบิ่งวิวแม่น้ำไปจ้ะสัน จ้ากระเทียมป่าทั้งนั้นเลยจ้ะ นี่จ้ะกระเทียมป่าจ้ะกำลังอ่อน กำลังงามเลยจ้ะ หลายดีจ้ะ บ่เก็บดอกเด้อจ้ะเพราะว่ามันบ่ทันใหญ่ สิให้มันยาวขึ้นกว่านี้ หลายอีหลีจ้ะ